บั้งไฟตะไลยี่สิบล้าน
นุ่นนุ่นนุ่น
ลุกยืนขึ้น สัญญาณไฟขึ้นแล้ว เราต้องไม่ทิ้งกันนะครับอีกไม่นานพร้อมนะครับ จุดนะครับ จุดแล้วนะครับ บั้งไฟตะไลยี่สิบล้านอนุญาตให้หมุนได้ประจำปีสองพันห้าร้อยหก จะขึ้นหน้าวันนี้ หมุน จุดนะครับ จุดแล้วนะครับ บั้งไฟตะไลยี่สิบล้าน
นุ่นนุ่นนุ่น นุ่นนุ่นนุ่น นุ่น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  นุ่น นุ่น นุ่นนุ่น
บั้งไฟตะไล ยี่สิบ ล้าน ผลงานการประดิษฐ์ของช่างบั้งไฟชาวตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากที่อื่น ถูกนำมาจุดในงานบั้งไฟตะไลล้านแห่งเดียวในโลก ท่ามกลางการลุ้นของคนทั้งอำเภอ ก่อนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ระเบิดกลางอากาศ ท่ามกลางความตกตะลึงของช่างตะไลและชาวบ้านที่มาร่วมงาน ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด เพราะกลัวจะเกิดอันตรายจากสะเก็ดไฟที่แตกออก โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากทางคณะผู้จัดงานได้จัดเตรียมการป้องกันเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด ด้านชาวบ้านกล่าวถึงสาเหตุของการแตกของบั้งตะไล ยี่สิบ ล้านว่า เนื่องจากปีนี้เป็นปีแรกที่ได้จัดทำบั้งตะไล ยี่สิบ ล้าน จึงอาจเกิดจากปัจจัย ทั้งการเปลี่ยนสูตรของดินประสิวที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ เพราะวัตถุดิบเดิมที่ใช้ทำดินประสิวนั้นขาดตลาด และมีราคาแพงสูงขึ้นกว่าเท่าตัว อีกอย่างก็มีเรื่องสภาพอากาศที่อุณหภูมิสูงมาก ก็อาจจะเป็นสาเหตุของการแตกของบั้งตะไลในครั้งนี้ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ปีนี้เป็นปีแรกที่สร้างบั้งตะไล ยี่สิบ ล้าน คาดว่างานนี้จะเป็นการบ้านอย่างดีให้ทีมค่ายบั้งไฟเอาไปแก้ไขให้ประสบความสำเร็จได้ในปีหน้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ